สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวพี่หนูจะมาแกงปลาร้า นี่พริกแกงปลาร้าปลาร้านี้เราสับแล้วนะคะอันนี้หมูบดเดี๋ยวเราตำกระชายก่อน เราต้องใส่กระชายด้วยนะคะ กระชายเราล้างแล้ว มีใบมะกรูดกะทิ เราต้องตำกระชายให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่ยัง นี่เราก็ตำกระชายเนียนแล้ว เราก็จะใส่พริกแกงเลย
ใส่พริกแกงในไหน
ใส่พริกแกงในนี้แหละ นี่เราก็ตำกระชายเสร็จแล้ว เราก็ใส่พริกแกงก่อน เราก็จะตำรวมกันทีเดียวเลยนะคะ นี่ ตำให้เข้ากันเสร็จเราก็เอาปลาร้าใส่ เราก็โขลกปลาร้าไปด้วยกันเลย โหปลาร้าหอมมาก เราก็ตำก่อน ตำให้มันนัวก่อนนะคะ ตำเสร็จแล้ว เราก็จะมาแกง เดี๋ยวเราจะติดแก๊ส พอ เราก็เริ่มติดแก๊สเลย นี่ติดแก๊สแล้ว ดูซิเมนูจะเป็น ปลาร้า แกงปลาร้า อันนี้เราก็ใส่กะทิก่อน ใส่กะทิก่อน เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิแป๊บนึงนะคะ นี่กะทิเราได้แล้ว เราก็จะใส่ หมู
หมูสับ
ใส่หมูสับก่อน เราก็ใส่หมูสับก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ คนหมูสับก่อนให้หมูสับสุกก่อน นี่ เราก็ใส่หมูสับก่อน ใส่พริกไปเลย นี่ มีพริกแกงมีปลาร้ามีกระชายเราก็คนก่อน เราก็ใส่กะทิอีก เราก็คนให้ทั่วก่อน เราก็รอให้มันเดือดก่อนนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงรส เราใส่ของปรุงอร่อย โอ้เดือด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  เดือดแล้ว กลิ่นหอมลุ่มเลย เราก็ใส่ใบมะกรูดซอย เมนูง่ายๆเมนูพื้นบ้าน แกงปลาร้าสับ โอ้โห กลิ่นบึกเลยกลิ่นปลาร้า ว้าวสุดยอดเมนูแกงปลาร้าครัวพี่หนูอร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ